สวัสดีค่ะทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงนั่นเองนะคะและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังเพราะนี่เป็นดวงรวมและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนั่นเองค่ะสำหรับท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้าก็กดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่3รอไว้ด้วยนะคะเพราะว่าท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงนั่นเองค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีกรกฎท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะชาวราศีกรกฎทุกท่านค่ะดาวพระเกตุย้ายรอบนี้จะนำสิ่งดีๆด้านใดมาให้กับท่านบ้างท่านคาดหวังสิ่งใดจะได้มาไหมกับสิ่งที่ท่านนั้นกำลังคาดหวังในช่วงระยะเวลานี้มารับฟังกันเลยนะคะดาวพระเกตุย้ายในวันที่ 18 มิถุนายนค่ะไปจนถึงวันที่ 13 สิงหาคมปี 2567 นะคะในช่วงระยะเวลานี้นะคะชาวราศีกรกฎท่านจะได้พบปะพูดคุยกับผู้คนมากหน้าหลายตาเป็นช่วงที่ท่านเปิดตัวค่ะจะมีการติดต่อกับคนอื่นๆค่อนข้างที่จะบ่อยทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวนะคะเป็นช่วงที่ท่านจะได้รู้จักกับคนใหม่ๆเพิ่มขึ้นมี connection เพิ่มขึ้นช่วงนี้ท่านจะได้รู้จักกับคนที่ท่านพูดคุยด้วยแล้วท่านมีความรู้สึกว่า มีความรู้สึกดีประทับใจกับคนใหม่ๆที่ท่านได้รู้จักนะคะและท่านจะได้พบเจอกับคนที่ท่านรู้จักแต่ไม่ได้เจอหรือว่าไม่ได้ติดต่อกันมานานสมมุติหากท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายในช่วงระยะเวลานี้ลูกค้าเก่าๆที่หายหน้าหายตาไปจะกลับมาอุดหนุนหรือว่าสั่งสินค้าหรือหากท่านรับงานอิสระฟรีแลนซ์งานบริการต่างๆท่านก็จะได้พบเจอกับลูกค้าเก่าๆนะคะคนเก่าๆที่เคยนำผลประโยชน์ที่เคยนำงานมาให้จะกลับมาคนเก่าๆจะเข้ามาหาท่านในทุกรูปแบบช่วงนี้สำหรับท่านใดที่ยังโสดอยู่ มีโอกาสที่ คนเก่าๆที่ท่านเคยคบหาหรือว่าเคยพูดคุยด้วยจะกลับมาสูงมากในขณะเดียวกันก็จะมีคนใหม่ๆเข้ามาให้ท่านนั้นได้รับพิจารณาในช่วงระยะเวลานี้คนใหม่ๆที่เข้ามาท่านจะมีความรู้สึกว่าอยากจะทดลองคบหาดูใจหรือว่าอยากจะ คบเพื่อพูดคุยคลายเหงาก็ได้บางท่านจะได้ร่วมงานกับคนที่ท่านเคยร่วมงานกันมาในช่วงระยะเวลานี้จะเกิดเหตุการณ์ที่ท่านคาดไม่ถึงค่อนข้างที่จะบ่อยโดยเฉพาะคนที่ท่านรู้จักจะมีเหตุการณ์ให้ได้กลับมาพบเจอกันอีกครั้งหรือว่าร่วมงานกันอีกครั้งสำหรับท่านใดที่มีคู่หรือว่ามีครอบครัวแล้วนะคะในช่วงระยะเวลานี้ จะมีคนใหม่ๆเข้ามาผูกพันหรือว่าเกี่ยวพันกับท่านเกี่ยวข้องกับท่านยังไงก็ขอให้ท่านมีสตินะคะ อย่าทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องอะไรที่ผิดศีลธรรมอย่าทำนะคะมันเป็นบาปช่วงนี้ท่านค่อนข้างที่จะออกงานสังคมบ่อยขึ้นนะคะ จะมีเรื่องดีๆเข้ามาหาบางสิ่งบางอย่างไม่คิดว่าจะได้กลับได้มาท่านจะได้แก้ไขปัญหาที่สำคัญสำคัญและท่านนั้นก็จะแก้ไขสำเร็จด้วยเป็นช่วงที่ท่านค่อนข้างยุ่งหลายด้านทั้งเรื่อง งานและเรื่องครอบครัวสำหรับท่านใดที่มีคู่หรือว่ามีครอบครัวแล้วนะคะในช่วงระยะเวลานี้ท่านและคู่ครองจะได้พบปะพูดคุยกันน้อยลงพยายามบริหารหรือว่าจัดสรรเวลาให้ดีๆแบ่งเวลาให้ดีๆนะคะเพราะว่าช่วงนี้ท่านและคู่ครองนะคะไม่ค่อยมีเวลาได้พูดคุยกันมากนักทำงาน ต่างคนต่างยุ่งคนที่เกี่ยวข้องกับท่านทั้งที่บ้านและที่ทำงานมักจะทำให้ท่านหงุดหงิดโมโหหรือว่าอึดอัดลำบากใจนำปัญหามาให้ท่านต้องแก้ไขฉะนั้นขอให้ท่านใจเย็นๆนะคะอย่าใจร้อนในช่วงระยะเวลานี้ไม่ว่าท่านจะพูดคุยเรื่องอะไรก็ตามขอให้ท่านพูดคุยให้ ชัดเจนมีความละเอียดมี ละเอียดรอบคอบในการใช้คำพูดนะคะ ระวังคนเข้าใจผิดในคำพูด ระวังนะคะท่านพูดอีกอย่างเขาจะแปลเป็นอีกอย่างท่านสั่งให้ทำอีกอย่างเขาจะทำอีกอย่างข้อนี้ขอให้ท่านระมัดระวังให้มากๆในช่วงระยะเวลานี้ท่านมีเสน่ห์นะคะเป็นช่วงที่ท่านมีเสน่ห์จะดึงดูดคนให้เข้าหา หากท่านมีคู่อยู่แล้วจะต้องมีใจรักที่หนักแน่นรักเดียวใจเดียวคนโสดใหม่ๆคนใหม่ๆก็จะเข้ามาในขณะเดียวกันคนเก่าๆก็จะกลับมาด้วยในช่วงระยะเวลานี้นั่นก็เป็นเพราะว่าเป็นช่วงที่ท่านมีเสน่ห์และที่สำคัญคนอยากจะเข้าหาคนอยากจะเข้ามาทำความรู้จักท่านนะคะ ขอให้ท่านอาศัยจังหวะดีๆนี้พูดคุยเรื่องที่สำคัญสำคัญนะคะอาจจะเป็นการพูดคุยขายงานก็ได้หรือหากท่านติดขัดมีปัญหาอยากจะให้ใครช่วยเหลือก็เข้าไปเอ่ยปากขอความช่วยเหลือบุคคลคนนั้นจะสามารถช่วยเหลือท่านได้ในช่วงระยะเวลานี้จะมีใครบางคนเข้ามาชักชวนท่านไปลงทุนหรือว่าทำอะไรบางอย่างร่วมกับเขายังไงก็ให้ท่านรับไว้พิจารณานะคะอย่าเพิ่งปฏิเสธรับไว้คิดทบทวนดีแล้วท่านมองถึงผลดีผลเสียแล้วค่อยปฏิเสธในวันข้างหน้าก็ได้แต่อย่าเพิ่งปฏิเสธทันทีเพราะว่าในช่วงระยะเวลานี้คนค่อนข้างที่จะสนใจท่านนะคะจะมีคนนำโอกาสดีๆมาหยิบยื่นให้กับท่านและที่สำคัญสำหรับท่านใดที่รับงานอิสระฟรีแลนซ์จะมีลูกค้าหน้าใหม่ๆเข้ามาจ้างงานท่านบ่อยขึ้นหรือหากท่านอยากจะขอความช่วยเหลือจากใครอย่างที่บอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้นโดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าคนที่เคยช่วยเหลือท่านมาในช่วงระยะเวลานี้ไม่ต้องเกรงใจนะคะให้เข้าไปเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากเขาเถอะเขาจะมีกำลังในการช่วยเหลือท่านช่วงนี้หากท่านอยากทำอะไรหรือว่าตั้งใจที่จะทำอะไรก็ตาม ให้ท่านนั้นเร่งลงมือทำได้เลยนะคะเพราะว่าช่วงระยะเวลานี้เป็นช่วงระยะเวลาที่เหมาะสมแก่การเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆช่วงนี้ดาวอาทิตย์ก็จะเกี่ยวข้องกับการเงินของท่านด้วยท่านจะมีโชคลาภด้านการเงินมีดวงได้เงินพิเศษมีดวงได้เงินที่ท่านคาดไม่ถึงมีดวงได้เงินจากช่องทางใหม่ๆและได้มาแบบแปลกๆงงๆก็เพราะว่าท่านไม่ได้คาดหวังแต่จู่ๆก็ได้มานั่นเองนะคะหรือไม่ก็บางคนก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้เงินใช้นิดๆหน่อยๆบางท่านได้เงินแต่จะเป็นเงินที่ท่านไม่สามารถเปิดเผยได้ไม่สามารถบอกกับใครได้นั่นเองนะคะช่วงนี้ท่านค่อนข้างหาเงินเก่งชาว ราศีกรกฎหาเงินเก่งนะอะไรก็ตามที่ทำแล้วได้เงินท่านพร้อมที่จะทำ ฉะนั้นขอเตือนนะคะในช่วงระยะเวลานี้ดวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะหากท่านนั้นเป็นคนที่ ทำดีชอบช่วยเหลือมีใจ คือพูดง่ายๆใจบุญ จะเกิดสิ่งดีๆขึ้นกับท่านแต่หากท่านคิดไม่ซื่อทำงานที่ไม่ถูกต้องทำงานผิดกฎหมายไม่ซื่อสัตย์ต่องานนะคะเช่นเดียวกันสิ่งที่ท่านคาดไม่ถึง ก็จะเกิดขึ้นทันทีนั่นก็คือว่าสิ่งที่ท่านทำ ท่านจะเดือดร้อนในทันทีนะคะช่วงนี้ความลับจะไม่เป็นความลับนะระวังให้มากๆช่วงนี้ท่านมีดวงได้เงินเพิ่มบางท่านก็แก้ไขปัญหาสำเร็จและจะได้เงินมาท่านมีดวงได้อย่างเสียอย่างเช่นสูญเสียบางอย่างไปและที่สำคัญจะได้สิ่งใหม่ๆมาทดแทนการเงินถือว่าหมุนได้คล่องขึ้นแต่ว่าเมื่อใดก็ตามนะคะที่ท่านมีเงินเข้ามือมาก็มักจะมีเหตุการณ์ให้ท่านนั้นต้องใช้จ่ายออกไปทุกครั้งการเงินค่อนข้างที่จะมาไวไปไวค่าใช้จ่ายส่วนใหญ่มักจะหมดไปกับคนใกล้ชิดเช่นคู่ครองคนรักเพื่อนฝูงหรือว่าบุตรหลานออกงานสังคมช่วงนี้หากท่านนะคะจะนำเงินไปลงทุนอะไรก็ตามคิดให้ละเอียดรอบคอบแล้วค่อยตัดสินใจนะคะอย่าตัดสินใจเร็วอย่าโลภมากเด็ดขาดระวังจะสูญเสียทรัพย์สินเงินทองช่วงนี้ท่านจะได้ไปในที่ที่ท่านอยากไป หากติดขัดมีปัญหา ท่านมักจะแก้ไขได้ท่านมีดวงได้ช่วยเหลือคนอื่นเรื่องเงินเงินทองทองหรือว่าจะได้รับภาระแทนคนอื่นเรื่องเงินเงินทองทองนะคะช่วงนี้รายจ่ายของท่านมีมาไม่ขาด เงินค่อนข้างมาไวไปไวแต่ข้อดีก็คือว่ารายจ่ายเยอะก็จริงแต่ท่านจะหมุนเงินได้มีดวงได้เงินจากการเจรจาต่อรองผลประโยชน์จะมีรายจ่ายที่ท่านคาดไม่ถึงมีดวงเสียเงินไปกับสุขภาพจะได้เดินทางไปในที่ที่ท่านมีความรู้สึกว่าไปแล้วมีความสุขไปแล้ว จิตใจสงบ นะคะและที่สำคัญเหมาะแก่การทำบุญไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือนะคะโดยภาพรวมค่ะดาวพระเกตุย้ายรอบนี้ท่านจะได้รู้จักคนมากขึ้นมีเรื่องราวดีๆเข้ามานะคะ หากกำลังจะแย่จะมีมือที่มองไม่เห็นยื่นมือเข้ามาช่วยขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ